อู้ มากมายก่ายกองเลยทีเดียว
นี่นะคะทุกคนจะมีสองไซส์ อันนี้ใกล้จะบานแล้ว
โอ้กำลังอีลอเรกำลังซอเรกำลังซอ
กำลังอร่อยอันนี้คือไข่นะคะ ไข่
ไปไหนกันวันนี้เรา
ไปหาเห็ด ไม่ใช่เก็บเห็ดนะหาเห็ด โอ้โห สถานที่หาเห็ดของเรานะคะ
ถ่ายหรือยัง
มันจะอยู่ตาม อันนี้เราต้องหาไม้เขี่ย หา
อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไร เห็ดอะมุน ฮะ เดี๋ยวต้องไปเข้า Google ก่อนว่าเห็ดอะไร เห็ดอะมุน
กำลังไข่บ่ สวยไหมนายสวยไหม อ้าวสวย
อันนี้ตายแล้วไม่เอา อันนี้ตายแล้วไม่เอา
นี่
อันนี้คือ บ้านเราเรียกเห็ดอะไรวะ
เห็ดยูคา
เห็ดยูคาแต่ว่า
เห็ดยูคาสีขาว
ขาว
ไม่มีรสขม
ไม่ขมเนาะ
ใช่ แต่อีกตัวหนึ่งเห็ดยูคานั้นจะมีรสขม
อันนี้คือใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมา
เร
ถือดิ
ไอน่ะแน่เพื่อตะไป
อาจจะจัดการ
อุ้ยนี่ลูกมัน
ฮะ แป๊บหนึ่ง
นี่นะคะทุกคน
ไหนเดี๋ยว
นี่นะคะทุกคนจะมีสองไซส์ อันนี้ใกล้จะบานแล้ว
โอ้กำลังอีลอเรกำลังซอเรกำลังซอ
กำลังอร่อยอันนี้คือไข่นะคะ ไข่
กระบี่เลย
ไม่มีรสขม อร่อย รสชาติจะคล้ายๆกับเห็ดฟาง นี่คือเห็ดยูคา
ก็กำลังเป็นไข่แหละสัดส่วนเยอะ ใครเห็นไหมเนี่ย นี่ ส่วนนี้ก็
อุ้ยทำไมของพี่ทำไม
กำลัง ออกมาตูมๆนะครับ
นู่นน่ะจอ ตะจำพี่
ไหนแม่โชว์หน่อย <laughs> เห็ดเยอะจริงๆนะ
หอม ใจ เดินเตะน้องอ๋อมัน
เก่า
บวม
ร้อน <laughs> นี่ ได้มะม่วงสุกด้วย มะม่วงอยู่ในป่า ก็จัดว่ามะม่วงป่าแล้วกันเนาะ วันนี้ไม่ได้อุปกรณ์มาถ่ายมือถือดิบๆนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวกินมะม่วงกันให้เขาเก็บไปก่อน นั่นแหละเขาเก็บกันอยู่เดี๋ยวไปถ่ายใหม่กินมะม่วงกัน สดๆจากต้น ลืมบอกวันนี้อยู่สุรินทร์นะครับมาทำธุระ <laughs> ก็เลย ถือโอกาสนี้มาเก็บเห็ด ไม่ได้มาเก็บหรอกมากับเขา <laughs> เดี๋ยวไปดูเขาเก็บเห็ดกันต่อครับยุงลายเยอะๆ
อัน
อู้ มากมายก่ายกองเลยทีเดียว
เมื่อกี้พี่ก็เก็บตรงนั้นน่ะ
เอ๊ะแล้วทำไมเองเดินตามตูดมาถึงได้เห็น โมแต่แม่น่ารักค่ะ ให้ดูในนี้นะคะ ได้แกงแล้วนะคะหนึ่งหม้อ
ได้แล้วหนึ่งแกง
ได้แล้วหนึ่งหม้อ
วิธีสังเกตเห็ดนะครับเขาก็จะอยู่ใกล้ๆกับต้นยูคานะอันนี้เป็นป่ายูคานะครับเป็นสวนเล็กๆหลังบ้านไม่ใช่สวนของเราหรอกสวนใครก็ไม่รู้ <laughs>
แต่เราสามารถเก็บได้หมดอ้ายเกือบโดน
เอาจริงๆถ้าเราจะหากันจริงๆจังๆมันมีแหล่งอยู่นะครับมันเยอะแต่ว่ามันก็อยู่ค่อนข้างอยู่ไกลเราต้องเดินทางไปเก็บประมาณสัก10 กว่าโลนั่นแหละ แต่ว่าข้างบ้านเราก็มีเนาะถึงจะไม่เยอะก็เถอะ พอเก็บได้อยู่
เราไม่ได้ไปเก็บไปขาย
เรามาจริงๆ ก็ถ้าเขาไปเก็บขายเขาก็จะไปที่แหล่งมันอยู่แถวนี้นี่แหละประมาณ10 กว่าโล เนาะ อันนี้เรามาเอาบรรยากาศ <laughs>
เรามาธุระเราไม่ได้มาเก็บเห็ด มานี่มานี่มานี่เร็ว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 
นี่มันจะอันนี้
โอ้ย
ว้าว มันจ้าไปหน่อยเนาะ
อันนี้หนึ่ง อันนี้อุ้ยอันนี้
ตรงนี้ก็คือเกือบ
อันนี้คือกำลังกิน เหมือนทุเรียนเลยค่ะ
ทีบ่ะ
กำลังกิน โอ้สวยมากเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป โอ้อุ้ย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 เอาไปด้วยเสียดาย <laughs> อุ้ยมันเน่าแล้วอ่ะ มันเน่าแล้วอ่ะไม่เอาเนาะ ปึ๊บนี่ค่ะเกาะตรงนี้นะ ว้ายสวย
ว้าว
แต่อันนี้มันบานเยอะแล้วอ่ะ
เอาทิ้งไหม
มันบานเยอะแล้ว
ทิ้งเปล่า
ก็เอาไปก่อน อุ้ยอันนี้เหมือนจะโดนรับประทานไปแล้วนะคะ
โดนเตะหรือเปล่า
เออน่าจะอุ้ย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  หลุดหมดแล้ว ว้ายหลุด
ยังวะ
อ้าหลุด เหลือแต่หัว ตรงนี้น้องบานหมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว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  โอ้
ก็ใหญ่เธอดูว่าเล่นๆเหรอ
เดี๋ยวจะพามาแกะเอานะครับกำลังจะแตกออกจากดิน
กำลังจะป่งเขาบอก
อะไรปงนะ นี่เป็นคนบ้านไหนทำไมปง
เห็ดป่ง ไม่รู้เหมือนกันเป็นคนทุกที่เลย หัดเอาแต่ของอันใหญ่ๆ
นี่ด้วยนะ อะไรไปไหน ไปป่า จะไปเหรอ อยู่ตรงไหน ป่าไหนไหน เอออะไร
น้องน่ารักมากเลยค่ะ เห็ดฟาง
นี่เกือบโลแล้วนะทำเป็นเล่น
อุ้ยเต็มเลยอ่ะ อันที่มันแบบนูนๆขึ้นนะมันก็ใช่นะ
ไหนดูชัดๆใกล้ๆ
เนี่ยลองแกะขึ้นมาน่ะใช่จริงๆด้วยอ่ะ
อุ้ย ไข่เบลเลอร์
นี่มีอีกนี่ นี่แต่อันนี้มันเล็ก แต่อันเหมือนนูนๆตรงเนี้ยเหมือนจะใช่นะไม่มีเสียมมาเนาะ ลองดูไหม
ลอง
อ๋อไม่ใช่ แต่ว่า
ก็มีโอกาส
มันก็มีโอกาสเพราะว่า ตั้งแต่เด็กๆเราเคย หาอย่างนี้แหละ
อย่าเล่าสิหนู พี่ไม่เคยมา
นี่ไงนี่ โอ้ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวหาที่นูนๆให้นะ
ไม่มีละ
แดงจะโม่เลย โอ้ย ก็มี
ว้าว
อุ้ย อุ้ยตรงนี้ก็มี
ทำไม
อุ้ย
ทำไมคนกลุ่มนู้นก็หาไม่เจอกันทำไมเราเจอ
โอ้ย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  น่ารักอ่ะไม่ได้กวาดเลย น้องน่ารักอ่ะ ก็ร้อนมากเลยอ่ะคนบ้าอะไรมาเก็บเห็ดไม่ใส่เสื้อแขนยาว ท้าแดดมากเลยค่ะ ว้าย ยายยายยาย โอ้ยน้องว้าว ยาหยุด หยุด
เดี๋ยวพี่น้องคู่นี้มันแย่งเห็ดกันแล้วนะ
อยากกลับบ้านแล้ว
<laughs>
เอาหายไปไหนเนาะที่เห็นอยู่อ่ะ
มันจะมีคนหนึ่งแต่อยาก มามากกว่าเพื่อนน่ะ
แล้ว
แต่ว่าตอนนี้งงแงกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวให้ดูขี้ไคลคนเก็บ เอ๊ะ <laughs> ว้าวคนเดียวใช่ไหมนี่
อิ๋ว
บอกสิว่าเก็บคนเดียว เดี๋ยวเราจะไปอีกป่าหนึ่งแล้ว
ตามคลิป
<laughs> อยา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 
อุ้ยอันนี้สุกแล้ว
ไหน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 
นี่
จัดเลยไหม
ยาย สุกแล้ว สุกแล้ว
สับปะรดออกลูกเยอะอยู่นะ
สับปะรดป่ะ หวาน
จะเอามีดจิ้มตาตัวเองแล้วงั้น
อร่อยมาก
Anh hãy đó, anh hai đâu ra chú anh hai đâu ra công
เกลียดเพลงว่ะ
ดูดิ น้ำ ก็ไม่ชอบอ่ะ
เก็บหลักฐานนะครับคนขโมยสับปะรดมีกี่คน
มาเห็นเด้อ
ส่วนรวมแล้วเว้ย ถ้าขึ้นบ้านผู้ใหญ่ก็เนี่ยนะคะคนเนี่ยค่ะ อ๋อ
ฝนจะตก
เออนั่นแหละฝนก็จะตกมาแล้วมาเร็วๆรีบกลับ
ล่าสุดเขาทิ้งอีกแล้วนะครับ
ว้ายไม่ลอยเลย อร่อยมาก หวาน
ของขโมยเขานี่นะ
ของป่า
<laughs>
อ้าวมันอยู่ในป่าบรรยากาศป่า
อ้าวป่าก็ป่า มาป่าใหม่นะครับจะเป็นสวนใหม่ไม่ใช่ป่าเขาเรียกสวนทีเนาะ อันนี้ค่อนข้าง รก <laughs> และได้สัญญาณแล้วว่าเราเจอเห็ดขม
ลงมาเก็บสิ
ไหนมัน
นี่ แต่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก
อันนี้ เห็ดขม ก็เก็บหน่อย
เห็นแล้ว
อันนี้ก็คือคุณสมบัติครับ ขม <laughs> คือตอนกินไม่ขมนะจะขมตอนกินข้าวเสร็จแล้วก็กินน้ำตอนนั้นนะครับ
ผมเป๋
เอาทำไมป่านั้นไม่มีเห็ดขมแต่ว่าป่านี้ทำไมมีเห็ดขม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
แบ่งที่กันเกิดเหรอ
ขี้พระบิดาไม่เหมือนกัน
พาบิกดาอีกแล้ว
เก็บยากนิดนึงนะป่าเนี่ยรกมาก
ละลาก็เยอะนะคะจะบอกให้
อะไรคือละลา
หนามจ้า
ละลากรับรับนะจ๊ะ
จงพี่เห็นของที่สวยที่สุดละ
ก็เป็น
นี่คือก๊อบแก๊บจัดให้เป็นคนเจอนะครับเนี่ย ดอกแรกที่เจอ
ตะมุตะมิ
จุ่มมันได้เก็บ
สวยด้วย อันนี้คือเห็ดขมไหม
อ๋อไม่ใช่อันนี้คือเห็ดยูคาเหมือนกันแต่ยูคาอร่อย
อ๋อไม่ใช่ ยูคาขาว
ยูคาอร่อย ก็สวยอยู่แต่ว่าปกติแล้วอ่ะมันจะต้องเป็นสีม่วงๆแต่ทีนี้คือมันใกล้แก่แล้ว มันก็ประมาณนี้
ใกล้หมดอายุแล้ว ยายคนนั้นเขาได้เยอะหรือเปล่า เขาก้มๆเงยๆอยู่คนเดียวเขาเงียบมากเลยนะ
อุ้ยมันเหี่ยว แก่แล้ว
ไหน แก่เหมือนคนเก็บมันแหละ ล่าสุดก็คือ ต้องกลับแล้วล่ะ <laughs> พระพิรุณกำลังมานะทุกคน
ไป ละเด้อนี่เห็ดหนึ่งดอก
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอปิดคลิป แค่นี้ก่อน เก็บสุดท้ายแล้ว ฟ้าร้องแล้วเขาไล่เราแล้ว เรายังไม่อยากเปียกฝน ตบท้าย3ดอกสวยงามมาก ต้องเป็นแบบนี้ ไอ้ที่เราเก็บไปเมื่อกี้คือมันแก่แล้ว ต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็จริงๆแล้วขาต้องอ้วนกว่านี้ นี่คือฝนไม่ค่อยมี แต่เสียงฟ้าร้องเขาไล่แล้ว เราต้องรีบไป วันนี้บ๊ายบาย